มีคำถามว่า ผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานถึงขั้นฉีดอินซูลินเนี่ยจะต้อง ทานไอจีเบอรี่ได้ไหมนะครับ ก็ คือ จุดเด่นของไอจีเบอรี่ก็คือว่า จะลดน้ำตาลสะสม ในเลือดนะครับ ก็ คือผมก็เข้าใจความกังวลใจของท่านได้ดี นะครับ แต่ก็ต้องถามกลับว่า ในขณะที่ท่านเป็นเบาหวานท่านฉีดอินซูลินแล้วก็การควบคุมระดับน้ำตาลของท่าน ทำอย่างไรมีประสิทธิภาพไหมครับ ความกังวลใจของท่านก็คือว่า กินไอจีเบอรี่ไปแล้วเนี่ยระดับน้ำตาล จะ ต่ำลงหรือเปล่าซึ่ง ปกติเนี่ย เราจะทานไอจีเบอรี่ หลังอาหารเช้า1ซองแล้วก็หลังอาหารเย็น1ซองแต่ว่าทั้งวันกินรวมกันแล้ว ไม่เกิน4ซองนะครับซึ่ง ถ้าท่านกลัวว่ากินไปแล้วระดับน้ำตาลในเลือดของท่านจะต่ำเกินไปก็เลื่อน การกินเข้ามานะครับคือหมายถึงว่า กินเช้า หลังอาหารเช้า1ซองแล้วพอตอนกลางวันเนี่ยกินหลังอาหารกลางวันอีก1ซองทั้งนี้เพื่อป้องกันว่าถ้าท่านไปกินตอนเย็นเนี่ย ระดับน้ำตาลในเลือดอาจจะต่ำ ในตอนดึกๆตอนที่ท่านนอนไปแล้วซึ่งก็จะโหยหาแล้วก็เสี่ยงอาจจะช็อกได้ดังนั้นจึงเลื่อนการรับประทานเข้ามา เป็นหลัง อาหารกลางวันนะครับแล้วกรณีที่ ท่านกลัวระดับน้ำตาลในเลือดสูง ท่านอาจจะไปกินมื้อพิเศษ ก็คือชาบูหมูกระทะโอ้หลังห้องอยากไปเลยนะเพราะว่าผ่อนคลายแล้วทีนี้ ในการกินหมูกระทะซึ่งใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยท่านก็สามารถที่จะผสม ไอจีเบอรี่เนี่ยอยู่ในแก้วแล้วก็กินเหมือนกับน้ำชาเลยนะครับก็จะทำให้ท่าน ลด ระดับน้ำตาลมาก็ตัดหวานตัดมันไปได้นะครับ สนใจ ดูวิดีโอความรู้ เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยเบาหวานกดที่ลิงก์โปรไฟล์แล้วตามมาดูที่ช่อง YouTube ถ้าดูจากช่อง YouTube แล้วดูรายละเอียดเพิ่มเติมในลิงก์ข้างใต้วิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ